หมูดิลกและน้องยูกิเอกกรค่ะ เรียกได้ว่าทุกท่านรู้จักกันดี คุณหมูดิลกเป็นดารามากฝีมือ หากใครที่ติดตามจะทราบกันดีนะคะว่าคุณดิลกเองเนี่ยโอ้โห เป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดในเรื่องของงานการแสดงเลยละค่ะ เพราะว่านอกจากการเป็นเล่นละครต่างๆแล้วนะคะ ยังรับบทเป็นพิธีกรอีกด้วยละค่ะ แล้วก็ยังมีงานอื่นๆอีกมากมายที่ทุกท่านต้องรู้จักฝีมือของคุณพ่อหมูดิลกกันดังนั้นลูกชายสุดที่รักนะคะนั่นก็คือน้องยูกินั่นเองค่ะถอดแบบความหล่อของคุณพ่อตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมาเป๊ะๆเลย ต้องบอกว่าความหล่อเนี่ยโอ้โหจริงจังมากๆค่ะ เป็นยังไงคะมาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ